ชึบ ชึบ โยเหมืองใต้ดิน ฮะ อย่าบอกนะ
Mister Mix will fix you.
อะไรอะ ฮะ อ่ะอันนี้คืออะไรคีย์การ์ด อ๋อหา คีย์การ์ดเหรอ เอ้ยใช่ใช่สีฟ้าป้าที่แอบอยู่อะ
I'm Mister Mix.
ไม่ใช่ นี่เหรอ ไม่ไม่ใช่ เนี่ย โอเค เรียบร้อย